สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Social So Zap นะครับเรากลับมาเจอกันกับเรื่องราวแซ่บๆในโซเชียลที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมผมก๊อปปี้จิรัชวัฒน์ครับและแน่นอนอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเราคุยเรื่องในที่ทำงานกันไปนะฮะว่าเราต้องทำตัวกันอย่างไรสัปดาห์นี้เราต้องมาสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองแบบไม่ง้อหน้าตานะ ลืมเรื่องหน้าตาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับข้อแรกเขาบอกว่าบุคลิกมีเสน่ห์ด้วยเสื้อผ้าหน้าผม
อันนี้เรื่องจริงคนเราเนี่ยนะ
ครับ
อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องภายนอก
ครับ
เพราะว่ามีคนจำนวนมาก
ครับ
ที่เขาจะประเมินเราด้วยรสนิยม
อืม รสนิยมครับ
นะ อันแรกเนี่ย
ครับ
เสื้อผ้าหน้าผมเอาผมก่อนเลยเพราะอยู่บนสุดนะครับ
ผม อ่า ต้องเห็น
คือเราจะไปมองแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ผมทรงไหนกำลังเป็นที่นิยมแล้วเราก็ใช้เราก็ทำตาม
ทำตาม ทรงนิยม
โดยที่
ครับที่
ไม่เหมาะกับเรา ยกตัวอย่างนะ
ครับ
สำหรับช่วงนี้เนี่ยหน้าม้ากำลังดัง
ครับ
แต่เราเป็นคนหน้าผากแคบ เราก็ไม่ควรจะไปใช้หน้าม้าตามใจเขานะครับ
ไม่ใช่หน้าม้า อะฮะ ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติว่าผมแสกกลางกำลังดัง
ผมแสกกลาง
ถ้าเราเป็นคนหน้ากว้าง
ครับ
แบบชนิด รูปไข่ขวาง
โอเค
นะคะ
อะฮะ
ที่หูสองข้างคิดถึงกันเนี่ย
ครับ
นะคะ
ห่างไกลกันมาก
เราก็ไม่ควรจะแสกกลางเพราะจะทำให้หน้าดูกว้างขึ้นกว่าเดิม
ฮะ อ๋อ อาๆๆครับ
เวลาผู้ชายบางคนเนี่ยนะ
ครับอืม
ไว้ผมแสกกลางเนี่ยนะคะ
ครับ
ดูแล้วมันเหมือนใบสั้นอะควายอเมริกันอะเคยเห็นไหม
อ๋อเคยเห็น
อย่างเงี้ยมันไม่ควร
เออมันมีนี่ด้วยนะใช่ครับ
ใช่ไหมคะ และมีอยู่สมัยหนึ่งนะก๊อปปี้ต้องเป็นด้วยแน่ๆนะคะ
รากไทรเหรอครับ
ไม่ใช่
อุ๊ยไม่ใช่เหรอ
สมัยจับช่อ
จับช่อ
หวีผมจะต้องเอามาแยกกัน
อ๋อแยกช่อใช่ๆมีแหลมๆอย่างงี้
ใช่ไหม ซึ่งหน้าแบบนี้ไอ้ผมแบบนี้จะทำให้คนมองหน้าเป็นรอบสอง
นะ
ถ้าเราเป็นคนหน้าตาดีแล้วเราไว้ผมทรงนี้คนก็จะสังเกตหันมาว้าวใช่ไหม
ครับ ครับ อ๋อ อะฮะ
แต่ถ้าเกิดเราหน้าตาไม่ดีแล้วไว้ผมทรงนี้ผมมันน่ามองใช่ไหมคะ
ๆครับ ใช่
หันไปปุ๊บตายแล้วดูหน้าแกรอบเดียวฉันก็เสียเวลาพอแล้วนี่จะให้มองสองรอบเหรอ
<laughs> อา ดูให้ใหม่ ครับอ
อะไรอย่างนี้เป็นืต้น
ม
เพราะฉะนั้น
เออครับ
การที่เขากำลังฮิตกำลังเห่ออะไรกันเนี่ยอย่ากระโจนเข้าไปทุกเรื่อง
อืม ครับ อืม
โดยที่เราเนี่ย
ครับ
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะเราต้องดูความเหมาะสมด้วยแบบนี้
คราวนี้มาดูใบหน้า
อะใบหน้า
นะคะ
ทรงผมนี่จริงๆนะพี่มันสามารถช่วยให้หน้าเราแบบหรืออะไรอย่างงี้ได้เนาะมันมองแบบ
มันคือหลังคาบ้าน มันคือหลังคาบ้าน
เป็นองค์ประกอบรวมได้เนาะเออ
ถ้าบ้านหลังคาไม่สวยก็ไม่สวย เพราะฉะนั้นมันคือหลังคาบ้าน
เออมันติดโซลาร์เซลล์สักหน่อย <chuckles> อะ
ทีนี้หน้านะคะเอาผู้หญิงก่อน
หน้าครับ อาผู้หญิง
นะคะ
ครับ
ถ้าผู้หญิงคนใดแต่งหน้า
ครับ
ควรจะรู้วิธีการแต่งหน้า
อาครับๆอืม
นะคะ เช่น หน้าเราเป็นรูปไข่หรือหน้าสี่เหลี่ยมหน้าอะไรต่างๆเวลาจะใช้บรัชออนเพื่อจะทำให้แก้มเราเรื่อยๆเนี่ย
อาๆ หน้ารูปสี่เหลี่ยมนะ
มันก็มีวิธีการจะปัดแบบนี้จะปัดแบบนี้จะปัดตรงไหนอย่างไร
อา อ๋อ ครับๆอืม
ถ้าหน้าเรากว้างเนี่ยเราควรจะต้องเฉด
เฉดใดๆ
เอาสีที่ออกน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยมาเฉดตรงริมนี้เพื่อให้หน้าเราดูแคบลงเห็นไหม
อามันก็มีวิธีการครับ
มันมีวิธีการ นะ ลิปสติกเนี่ยควรจะเป็นสีอะไรถึงจะเหมาะกับผิวพรรณของเราเหมาะกับวัยของเรา
ลิปสติก อืม ครับ อืม
นะคะ คิ้วก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าเขากำลังนิยมไม้หน้าสามกันก็เอาไม้หน้าสามมาเป็น3มิติ8มิติอะไรเนี่ยนะคะ
เออแต่เดี๋ยวนี้
เอาตรงพอเหมาะเถอะ
บางคนช่วงนี้สักคิ้วกันเยอะนะครับกำลังมากำลังมา
แต่ต้องดูให้มันพอดี ไปสักเนี่ยนะถ้าถึงเวลาเขาเปลี่ยนยุคฮิตจะทำยังไง
นั่นไง
วาดเอาสิ
อ
ใช้ดินสอืเขียนคิ้วใช้
ม อือฮึๆ
แปรงปัดขนคิ้วเอง
ครับ
เมื่อเวลาที่ไอ้สิ่งที่เราทำแล้วมันหมดเวลาแล้วเราอยากจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ถ้าสักมันเปลี่ยนไม่ได้นะ
อือฮึ อืม
ทีนี้มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้บางคนยังอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
แต่งหน้ามันแบบเกาหลี
อ๋ออามีช่วงหนึ่งผมจำได้เรื่องจริง
โอ้โห ตอนพี่เป็นการพี่ตัดสินประกวดนางงามนะคะใครหน้ามันมาพี่ตัดคะแนนพี่ตัดคะแนนตัดคะแนน
ผมก็นึกว่าแบบเออหน้ามันมันๆแบบ
มันดูสกปรก
อืมมันดูเขลอะๆอย่างงี้นะ
มันดูสกปรกมันดูเป็นคนทำงานหนักมาแล้วก็ไม่ไปอาบน้ำ
ครับ อ๋อแต่มันเป็น trend นะพี่อีท
ก็เกาหลีไงเกาหลีเป็นตัวนำไง
<chuckles> แต่ เออแต่นี่ในไทยนะ
แต่เกาหลีเขาส่วนใหญ่ 90% เขาเป็นคนขาวนะ
ใช่ๆ
ถูกป่ะ
ใช่แล้วก็มีเงาๆหน่อยนะ
แต่ของเรามีทั้งขาวดำแดงชมพูอะไรเยอะแยะไปหมด
<chuckles> ครับ
แล้วไปหน้ามันอย่างเขามันดูสกปรก
อืม
นี่ก็คือการที่เราสมัยนิยมกับรสนิยมเราไม่แยกกัน
อ๋อครับเข้าใจๆไป
คืออะไรที่มันกำลังฮิตเนี่ยเราเรียกสมัยนิยม
สมัยนิยม
แต่การที่เราทำให้เหมาะสมกับตัวเราเนี่ยเราเรียกว่ารสนิยมเพราะฉะนั้นเราต้องมีรสนิยมอย่าตามสมัยนิยม
ณช่วงเวลานั้นๆ อืม ครับ
ผมละหน้าละ
ผมหน้า
คราวนี้มาดูเสื้อผ้าสักนิดหนึ่งโอ้โหอันนี้เนี่ยบอกได้เลย
เสื้อผ้าครับ เออเป็นไงครับ
Mix and match
ต้องหยิบให้ได้นะ
เอามาผสมกันให้ได้
อืม
มีการผสมอย่างปลอดภัยกับผสมอย่างเท่เก๋ไก๋นะครับ
ปลอดภัยนี่ลักษณะแบบ safe ๆอย่างงี้นะ
คือปลอดภัยก็คือใช้สีโทนเดียวกัน
อาโอเคครับ
นะคะ เช่นถ้าเกิดเราใส่ กางเกงสีน้ำตาลก็ใส่เสื้อสีเหลืองเราใส่กางเกงสีน้ำเงินใส่เสื้อืสีฟ้า
อ ม เป็นโทนนะ
นะอันนี้คือหมายความว่ามันก็จะค่อนข้าง
ลักษณะโทน
ปลอดภัยหน่อยหนึ่งใส่กางเกงสีเขียวขี้ม้าใส่เสื้อสีโศกนะครับสีเขียวโศกอย่างเงี้ยได้
ปลอดภัยปลอดภัยใช่ครับ ได้ๆปลอดภัยครับ
นะครับ ปลอดภัย
อืม
แต่ไม่เท่
อาโอเคเข้าใจได้
นะคะ
ยังไม่เท่ยังไม่เท่
มันไม่เก๋ไก๋ชไนเดอร์
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเราเป็นคนผสมสีเป็น
อา
นะฮะผสมสีเป็น
<coughs>
เราจะใช้สี contrast
อาตัดกันนะ
คือสีคนละกลุ่มกัน
คนละกลุ่มคนละกลุ่มสี
แต่ว่ามันไปด้วยกันได้ดี นะเราต้องจำเป็นคู่ๆเช่น
อ๋อครับ ครับ เช่น
ถ้าใส่เสื้อสีชมพูและใส่กางเกงสีเทาจะสวยมาก
อาครับ
นะคะ
อืมๆ
ใส่เสื้อสีเหลืองและใส่กางเกงดำก็จะสวยมาก
อาใช่นี่ดู
นะคะ
เด่นขึ้นมาเลยเสื้อ
ใส่เสื้อสีมัสตาร์ด
ครับ
แล้วก็ใส่กางเกงสีเปลือกมังคุดก็จะสวยมาก
อืมอืมๆ
นะฮะ แล้วก็ใส่กางเกงสีเขียวขี้ม้า
เขียวขี้ม้า
และใส่เสื้อสีส้มก็จะสวยมาก
เสื้อส้มอาได้ๆๆครับ
นะคะอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดเราจะใส่สีน้ำเงิน
ครับ
นะคะแล้วใส่เสื้อสีเบอร์กันดี้
อืม
ก็คือสีแดงเลือดหมู
ครับ
ก็จะไปด้วยกันได้ดี
อืมครับ
นะคะ หรือถ้าเราใส่สีเทากับสีเขียว
ครับ
กางเกงเทา
ขาวเขียวอา
เสื้อเขียวอ่อนเนี่ยสวยมากนะคะ
อาโอเคๆครับก็ต้องรู้จักผสมสี
นี่คือวิธีการผสมสี ซึ่งบางคนเนี่ยผสมสีไม่เป็นพี่นะเวลาบางคนนะที่พี่สนิทสนิทนะผสมสีไม่เป็นที่บอกวันนี้เธอดูไม่เป็นคนเลยนะ
อาเท่ <chuckles> <chuckles> โอ้โฮ
จริงๆแล้ววันไหนเธอใส่มาถูกต้องพี่ก็บอกวันนี้ดูเป็นผู้เป็นคนกับเขาหน่อย
ไม่เป็นคนนะ ครับ เออดูเป็นผู้เป็นคนใช่
เวลาเธอใส่มาแปลกๆว่าไอ้นี่กับนี่มันไปด้วยกันตรงไหนเนี่ยมันไปด้วยกันตรงไหน
เออเอาล่ะนะครับคุณผู้ชมครับเราพักกันก่อนนะในช่วงนี้แค่เสื้อผ้าหน้าผมนะครับสามารถสร้างเสน่ห์กันได้เดี๋ยวในช่วงหน้าเรากลับมามีเรื่องอะไรกันต่อสักครู่เดียวนะครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เธอ อืม อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง ยิ่งมองยิ่งแจ๋วเป็นบ้าห่างกันตั้ง3 วา อาหาใจอยากจะกิน ปลากระป๋องอะไรอะคะ
สามแจ๋วครับ ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุกสองกลิ่น เลือก Richesse สิครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะฮะ
มาดูลาย
อ๋อ มีไลน์มาเกี่ยวข้องด้วย <laughs>
ผู้ชายบางคน
ครับ
ใส่เสื้อเป็นลายทางยาว
ทางยาว
ๆดัน ผูกเนคไทมีลาย
อ๋อ โอเค
เมื่อเสื้อคุณลายเนคไทคุณต้องเรียบ
ครับ เป็นเลือกสีพื้น
ถ้าคุณอยากจะใส่ เนคไทที่เป็นลายคุณก็ต้องใส่เสื้อซึ่งเป็นสีพื้น
อา
นะคะ
อันนี้เข้าใจได้ <chuckles>
ผู้หญิงบางคนก็ ใส่เสื้อลายดอก แล้วก็ใส่กระโปรงก็ลายดอกเป็นอีสองดอก
<chuckles> บางคนมีติดโบว์เป็นดอกไม้อีก
คือจะทำมันเป็นลายสองลายมันไม่ได้ไปด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> อืมแล้วมันดู ลายมันดูแบบไอ้นี่ไปหมดเนาะไม่มีอะไรเด่น
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ผู้หญิงบางคนน่ะตัวเตี้ย
ครับ อา
นะคะ
ครับ
ดันไปใส่กระโปรงที่คาดเข็มขัด
อ๋อเป็นข้อ
ลำพังเนี่ยถ้าเกิดไม่ใส่กระโปรงคาดเข็มขัดเขาก็เรียกอีมะขามข้อเดียวอยู่แล้ว
ครับ
พอรัดเข็มขัดปั๊บมันกลายเป็นสองข้อเล็กๆดูเตี้ยไปใหญ่เลย
ใช่ เอออ๋อเราต้องหยิบให้ดี
มันต้องปล่อยลงไปให้ยาว
อืมแล้วจะได้ดูตัวโปร่งขึ้นมาอย่างงี้นะ
นะคะ ฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นคนที่น่องใหญ่
อาน่องขานะ อา
ไม่ควรใส่กระโปรงให้ชายกระโปรงอยู่ตรงน่องที่ใหญ่เพราะว่ามุมมองของคนจะอยู่ตรงชายกระโปรง
อ๋อ อืมๆ
เพราะฉะนั้นคุณจะใส่กระโปรงยาวคุมน่องไปเลย
อ
อย่างนี้เป็นต้น
ืมอาอย่างงี้ดีอย่างงี้ดี
แต่ถ้าเราน่องสวยเนี่ยเราก็ใส่กระโปรงให้ยาวเท่าข้อเข่า
ครับ อา
โชว์น่องที่เรียวงาม
เรียวงามนะ
ใช่ไหม
ใส่ส้นสูงไปก็จะสวย
คนอ้วนไม่ควรจะใส่เสื้อลายขวาง
โอ้ไม่ได้เลยครับ
มันจะดูอ้วนมากขึ้นอันนี้เราต้องรู้นะคะ
ใช่มันจะออก อืม <chuckles>
ขณะเดียวกันเนี่ยเนื้อผ้า
เนื้อผ้า
ข้างบนอ่อนข้างล่างอ่อนได้ ข้างบนอ่อนข้างล่างแข็งได้เช่นข้างบนเสื้ออ่อนข้างล่างใส่กางเกงยีนเนี่ยได้
อ๋อเนื้อผ้านะเนื้อผ้าอา
แต่ข้างบนแข็ง
แข็ง
ใส่เสื้อยีน
เสื้อยีนแข็งเลย
แต่ข้างล่างนั้นเนี่ยเป็นกางเกงพริ้วไม่ได้
เออผมเห็นภาพผมเห็น้ภาพ
ไม่ได
<chuckles>
ข้างบนอ่อนกว่าข้างล่างอะได้แต่ข้างล่างอ่อนกว่าข้างบนไม่ได้
อา ไม่ได้อ๋อครับ
ใส่กางเกงพริ้วๆใส่กระโปรงพริ้วๆแต่ใส่แจ็คเก็ตยีน
ใช่ ลมพัดพลิ้วเลยนะ
มันไม่ไปด้วยกัน
อา
นะคะ
ครับ
ใส่ชุด ที่มันเป็นชุดแบบ ใส่กระโปรงสวยงามอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
แต่ใส่รองเท้ากีฬา
อ๋อผมเคยเห็น
มันไม่ใช่
ผมเคยเห็นผมเคยเห็นอืม
พี่เคยในงานศพ
อะฮะ
เคยเห็นไหมว่าชุดที่เหมือนกับชุดถุงสำเร็จแบบไทยๆ
อาๆครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งดูดีมากดูเป็นผู้ดีผู้ดีนะคะ
ใช่ๆ
ข้างล่างใส่ไนกี้ค่ะ
<chuckles> เอาไปซื้อไปเช่ามาแล้วก็ไปงานอย่างงี้เนาะ
ไม่รู้จะว่ายังไงเลยอะ
เออ
แต่จะมาแก้ตัวว่าตัวเองไม่เคยใส่รองเท้าเดรสชูก็ไม่ใช่
ครับ
มันไม่เหมาะมันไปด้วยกันไม่ได้รองเท้ากีฬากับชุดแบบนั้นน่ะ มันก็ต้องฝืนใส่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ฝืนๆแป๊บหนึ่งก็ยังดีครับ
ใช่อย่างนี้เป็นต้น
เออๆต้องรู้ต้องรู้
นะ เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยพี่บอกได้เลยนะ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่อยากจะแก่
อืม
จงใส่ใจสู้ตู้เสื้อผ้าตัวเอง
ตู้เสื้อผ้า ครับ
ใครก็ตามที่เลิกสนใจตู้เสื้อผ้ามีอะไรก็ใส่ใส่ไปเนี่ย
ครับเป็นไงครับ
อายุเท่าไหร่ก็ตาม
อา
แก่
แก่ ตื่นมาก็หยิบๆมาเปิดปุ๊บหยิบใส่เลยไม่ได้
ไม่ใช่ เราต้อง mix and match ให้ได้
อืม
แล้วในตู้เสื้อผ้าเรา ควรจะมีเสื้อผ้าครบโอกาสที่เรามีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง
อ๋อเข้าใจแล้ว
มีชุดขาวสักชุดหนึ่งสำหรับไปวัดไหม
อาไว้ อาครับ
มีชุดดำสักชุดหนึ่งสำหรับที่จะไปงานศพไหม
ครับ อืม
นะคะ มีชุดกางเกงขาสั้นเสื้อลายดอกเนี่ยสำหรับไปชายทะเลไหม
อาใช่
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะคะ ไม่ใช่ ชุดนอนชุดเที่ยวชุดทำงานชุดเดียวกันนะ
คว้าออกมา <chuckles> ไม่ได้
คือ ถ้าเกิดจะนอน ใส่กางเกงในนอน
อา
ไปทำงานใส่ชุดขึ้นมาหนึ่งชุด พอทำงานเสร็จจะไปเที่ยวก็แค่พับแขนชุดเดียว
ชุดเดียวใช่
พอไปทะเลก็พับแขนและพับขาขึ้น
ก็อยู่ในชุดเดียวนั่นแหละ
ก็บอกแล้วไงทั้งนอน
อา
ทำงาน
ครับ
และเที่ยว
แล้วเที่ยว
ชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันอา
บางคนพอมีงานอะไรขึ้นมาปั๊บลำบากเลยนะ
ทำไมอะ
อ้าวจะไปงานศพก็ไม่มีชุดดำ
โอ้โฮนี่หาอีก
ใช่
อืม
จะไปวัดเนี่ยเขาบอกให้นุ่งขาวห่มขาวก็ไม่มีอีก
ไม่มีอีก แล้วตอนนี้บางงานมีธีมนะมีธีมงานมีอะไรนะ
จริงๆ
<chuckles>
พี่เนี่ยนะPink Night เอาเลยชมพูมีแน่
อาครับ
นะคะ
อืม
Gold Night อ๋อสีทองสบายมากนะคะอะไรอย่างนี้
อา ครับ
Black and White ชัวร์
อาแมตช์ได้
มาเลยมาเลย Black and White มีแน่นอน
ครับ อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งไปงานแต่งงานที่ว่าคนอื่นลำบากมากเลยนะ
เหรอครับมีธีมที่ลำบากด้วย
ใช่ Silver Night ค่ะ
โอ้โฮ
สีเทาเงาเงาซึ่งเหมือนกับสีเงินน่ะ
สาวเออเงาๆอะ ครับ
พี่ว่าหลายคนไม่มีชุดแบบนี้นะ
เงินเงาด้วยนะ
โอ้โหแต่เสรีไม่พลาดค่ะ
<laughs>
มีค่ะ
มีด้วยเหรอ
มี silver มี
โอ้ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้โอเคชุดอันหลังนี่ถือเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าบางคนอาจจะลำบากหน่อยแต่อย่างน้อยนะงานบวชงานแต่งงานตาย
งานหลักนะอืมครับ อืม
ชายทะเลนะคะ
ครับ ออกงานสำคัญงานสูตรสากล
ใช่ เราควรที่จะมีตรงจุดนี้นะคะ
อื ม
แล้วก็ถ้าหากว่าไม่เหลือบากกว่าแรง
อาทำไมครับ
ก่อนนอน
ครับ
จัดเสื้อผ้าสำหรับวันพรุ่งนี้ซะ
จัดเสื้อผ้า ถูกต้องเลย
ไม่งั้นนะพอใส่มาแล้วไม่เหมาะไม่สมพี่เคยนะบอกใส่มาได้ยังไงเนี่ยพอดีรี่ตอนเช้าผมจะออกมากลัวจะสายก็เลยหยิบเนี่ยเป็นข้อแก้ตัว
<chuckles> ผมเคยเป็นบางวัน ไม่ได้เตรียม แล้วหงุดหงิด้
ไม่ได
พอเราใส่มากลายเป็นว่าตัวเราหงุดหงิดด้วยนะแบบออกมาแล้วแบบโอ้โฮเออมันไม่ใช่แล้วมันดูแบบทำอะไรลำบากไปหมดอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ไง แล้วก็พี่ก็ไม่อยากจะฟังคนที่หมายความว่าเมื่อคืนไม่เตรียมแล้วพอตอนเช้าแต่งมาไม่เหมาะไม่สมพอทักพอท้วงขึ้นมาก็จะบอกว่าพอรีบอะไรเจอก็หยิบมา ก็ก่อนนอนมันเสียเวลาไม่ถึง5 นาทีหรอก
แป๊บเดียวจริง
นะเลือกสักนิดนึงว่าพรุ่งนี้จะใส่เสื้อตัวไหนกางเกงตัวไหนกระโปรงตัวไหนนะคะ
ใช่
อย่าให้มาเจอเสรีแล้วบอกอีนี่เป็นคนสวยแยกชิ้น
สวยแยกชิ้นนั่นคือเสื้อ
เสื้อสวยค่ะ
สวยมากเลยทีเดียว
เข็มขัดค่ะ
โอ้
กระเป๋าค่ะ
นี่มาสวยเลยกระเป๋าถือด้วย
กระโปรงค่ะ
กระโปรงยิ่งดีใหญ่เลย
รองเท้าค่ะ
รองเท้านี่เป็นส้นงามสวยเลย
สวยทุกชิ้นเลยค่ะแต่รวมกันแล้วอุบาทค่ะ จึงเรียกว่าสวยแยกชิ้นเพราะฉะนั้น
ต้องระมัดระวังนะ
นี่แหละเสื้อผ้าหน้าผม
แต่ว่าเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมที่อยู่ใน จะบอกยังไงดีอ่ะบางออฟฟิศหรือบางการทำงานเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบแต่งตัวคล้ายๆกันหมดเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ยูนิฟอร์มนะแต่หมายถึงว่าคนทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูเหมือน
เขาอาจจะนิยมใกล้เคียงกัน
อะไรอย่างงี้ไหม
แต่อย่างนี้อาจารย์คนหนึ่งที่เขาสอนเรื่องเสื้อผ้า
ครับ
เขาใช้วิธีการ อธิบายอย่างชัดเจนมากเลยว่าทำไมเขาอยากจะให้ ลูกศิษย์เขาเนี่ยแต่งตัวดีอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ๋อคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งรีบกลับมาสักครู่เดี๋ยวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง ยิ่งมองแจ๋วเป็นบ้าห่างกันตั้ง3 วา อาหาใจอยากจะกิน ปลากระป๋องอะไรอะคะ
สามแจ๋วครับใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
เอามาฮะทำไมเราต้องแต่งตัวดีอาจารย์เขาว่าแบบนั้น
อาจารย์เขาบอกว่า ถ้าคุณสัมภาษณ์คนมาทำงานสองคน
ครับ
หลังจากสัมภาษณ์เสร็จดูใบสมัครอะไรต่างๆ คุณสมบัติเขาเท่ากัน
อา
การตอบคำถามก็ดีเหมือนกัน
เหมือนกัน ครับ
แต่คนหนึ่งเนี่ยแต่งตัวดีมีรสนิยม
อืม
แต่คนหนึ่งเนี่ยแต่งตัวตามอกตามใจไม่ได้สนใจเลยว่ารสนิยมเป็นอย่างไร
อืม ครับ
คุณจะเลือกใคร
อ๋อ
คือในเมื่อ
อาทุกอย่างเท่ากัน
จบมาอย่างนี้คะแนนเป็นอย่างนี้
อาแบบสมองเท่ากัน ครับ
ตอนสัมภาษณ์ถามคำถามไป 5-6 คำถามก็ตอบได้ฉะฉานถูกต้องดีงามเหมือนกันหมด
อืม
แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนคือการแต่งตัวมาสัมภาษณ์
อืม
คุณจะเลือกใคร
รสนิยมเนาะ อืมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เขาใช้วิธีการถามเด็กแบบนี้ ซึ่ง เขาบอกแล้วทุกอย่างเท่ากันถามว่าจะมีเด็กคนไหนโง่ตอบไหมว่าเลือกคนที่แต่งตัวธรรมดา
ครับ ไม่มีล่ะ
ก็ต้องดูคนที่แต่งตัวดีมีรสนิยมสินะ
ดูที่แต่งเออมีรสนิยมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อย่ามองเรื่องการแต่งตัวว่ามันเป็นเรื่องนอกกายนะมันไม่มีความสำคัญอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ
นะครับนะฮะไม่ว่าจะไปในงานใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเวลาไปออฟฟิศไปทำงานอะไรแบบนี้ก็ต้องดูแลให้เหมาะสมถูกกาลเทศะนั่นเองนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะวันนี้ผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาลากันไปก่อนสวัสดีครับ